3 ศาลแล้วยังจะรอดอีกเหรอคุณอาลีคุณอาลีเขาเพิ่ง2 ศาลนะลุงพลเนี่ยนะครับชั้นต้นกับอุทธรณ์เองนะครับ แสบตาหัวทนายโอ้ ก็ ทำไงได้เนาะ <laughs> แสบตาก็เดี๋ยวยังไม่ต้องดูนะครับ <coughs> อาจารย์ฝนตกไหม ตกอยู่นะครับ ฎีกาจะรอดไหม ก็50-50อะนะครับ มันไม่อาจที่จะบอกได้ละนะว่าโอกาสรอด แค่ไหนอะไรยังไงนะครับแต่ชั้นต้นเนี่ยก็คาดเดาได้อยู่ นะว่ามีพยานหลักฐานแค่ไหนเพียงใดเอาแม่ปูนามา อยากจะถามเรื่องแม่ปูนาแม่ปูนาเนี่ยนะครับ ต้องบอกตามตรงว่าผมก็บอกคุณแม่ปูนาแล้วเดี๋ยวดีไม่ดีแกก็มาดูนะครับ วันนั้นที่ผมไลฟ์แกก็ดู นะฮะ ลองหาคลิปป้าแตนฟังเลยจ้าไม่เป็นไรหรอกนะครับก็ร้องกันไปเดี๋ยวเรือนจำก็ฟังอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้ามีความผิดก็คงไปแจ้งความดำเนินคดีเอาอะนะ แม่ปูนาเนี่ย จะให้ไปเจาะเลยเหรอนะครับผมก็ไม่อยากไป <laughs> มีหน้าแม่ปูนามาส่องผม แม่ปูนาเนี่ยนะครับ ก็ผมก็ขอสลิปแกอยู่นะครับก็บอกว่าแม่ปูนา ได้สลิป ก็เอามาดูนะครับ เขาอยากรู้ว่า หากินไม่ได้จริงหรือเปล่านะครับช่วงนี้ยอดตกฮวบเลยแต่ผมว่ามันก็คงจะจริงอะนะถ้าบอกว่ายอดตกเนี่ย แต่มันตกอยู่แล้วหรือว่าตกเพราะคลิปลงหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับท่านทนายท่านเคลียร์กับเรือนจำแล้วค่ะคุณจตุพรเม้นมานะครับ ก็ไปว่ากันนะ <coughs> ถ้านำข้อความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทำให้เรือนจำเสียหายเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความนะครับก็เป็นความผิดตามพรบคอมโทษคุก5 ปีปรับ 100,000 นะครับโทษสูงสุด ยอดตกนี่แน่นอนใครจะไปกล้าซื้อแจ้งทนายไปฟ้องวันนี้บัญชีถูกอายัดหาว่าเป็นบัญชีม้าคุณใจแอน วันนี้มันมีประเด็นเรื่องบัญชีเนี่ยแหละนะครับ อะไรกันนักกันหนาไม่รู้นะแล้วผมบอกตามตรงนะไปร้องแบงค์ชาติเนี่ย ยากแบงค์ชาติก็ไม่ค่อยทำอะไรให้เลยขนาด พวกที่เงินหายในบัญชีอ่ะนะครับมีอยู่นะผมทำเคสพวกเนี้ยนะครับเงินหายในบัญชีอ่ะไปร้องแบงค์ชาติเนี่ยแบงค์ชาติเขาเต็มที่ก็เอ้าคุณมาดูข้อมูลเดี๋ยวเปิดให้ดูปุ๊บเอาไปไม่ได้นะถ่ายไปไม่ได้นะถ่ายรูปไม่ได้นะแต่ผมเปิดให้คุณดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบงค์ชาติทำได้แค่เนี้ย นะเสร็จแล้วก็ให้ไปฟ้องศาลเอาเองนะครับแบงค์ชาติเนี่ยโอ้โหแบบพึ่งพาอะไรไม่ได้เลยนะครับทนายป้าไปบอกเรือนจำแล้วแล้วตกลงทนายป้าเป็นใครทนายป้าแตนเป็นใคร รู้ยัง อยากรู้ <laughs> อยากเผือกนะครับทนายป้าแตนเป็นใครอ่ะ ทนายป้าเข้าไปป้าแตนพูดแบบที่ทนายพูดแหละแต่มีคนหัวล้านอีกคน ลุงพล โอ้โหอย่าไปว่าใครหัวล้านเลยมันมีเยอะคนหัวล้าน โอ้โหมันกระทบกันหมดนะครับทำไมต้องอายัดก่อนแล้วให้ไปแสดงความบริสุทธิ์เขากลัวเงินจะหายนะครับเขาก็ต้องอายัดก่อน เขากลัวเงินจะหายสมมุติคุณมี100,000นะครับถ้าไม่อายัดเดี๋ยวคุณเอาไปใช้หมดไง เขาก็กลัวเงินหายนะครับ ทนายมีเมียกี่คนครับ มีแต่สามีได้ไหมอ่ะ <laughs> ป้าเขาจ้างทนาย50คนโอ้ เอาเลยมาบอกมาเลยนะครับป้าแตนเนี่ยไม่เปิดสักทีทนายเนี่ยนะครับ อยากรู้เหลือเกินนะครับ มี200อายัดไหมพี่ก็แล้วแต่ตำรวจอะนะครับ บ้าจี้ก็ยัดไปนะฮะเขาก็อายัดแหละนะครับเขาก็ไม่ให้ใช้แล้วบัญชีนี้ไม่งั้นเดี๋ยวเอาไปใช้ไปหลอกคนอื่นอะไรอีกหรือเปล่านะครับ ทนายใจเย็นมากครับรู้ได้ยังไงเนี่ย ผมว่าโมโหแทบตายแล้วแต่ต้องเก็บอารมณ์นะครับบอกให้เวลามีคนมาด่านี่โมโหนะ แต่เราต้องเก็บอารมณ์ นะครับ ไม่งั้นก็บล็อกไม่งั้นก็ด่ากลับ กินข้าวหรือยังครับพี่กินแต่ยอดข้าวครับหยอกๆนะครับหยอกๆนะฮะ ถ้าบอก นายต้องมาพูด บอก FC สิคะ เอาก็อยากรู้ไง นะครับใครเป็นสงสารทนายหัวล้านสะเทือนมันมีหลายคนนะ ไปเรียกทนายหัวล้านไม่ได้ทนายอย่าไปยุ่งกับแม่ปูนาเลยค่ะ ก็สังคมอยากรู้ไงเดี๋ยวผมเป็นตัวแทนให้เอาไหมอ่ะ เดี๋ยวไปไลฟ์สดคู่แม่ปูนาเลยเอาไหม นะครับให้แกชี้แจง นะคือสังคมก็จะได้รู้ว่าตกลงยังไงกันแน่นะครับ นะ แม่ปูนาแกก็อยากจะขายของอ่ะนะครับแต่ไม่รู้ว่าอะไรยังไง ใครส่งข้อความมาเดี๋ยวผมต้องทนายจำพรรษาได้กี่ปีนะครับเอ้ยผมยังไม่สึก แม่คอมเมนต์อะไรเนี่ยหยอกเล่นนะครับ <laughs> ผมไม่อยากรู้แล้วครับไม่อยากรู้ก็ไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับ หยอกหยอกกันไปหยอกหยอกกันไปมาใครจะด่าก็ด่ามานะครับผม เบื่อแล้วนะครับปีนึงเนี่ยโดนด่ากี่รอบก็ไม่รู้นะจะบอกให้ นะครับตรงนี้ แรกอะไรครับทนาย <coughs> ร้องเพลงสักหน่อยโอ้โหเอาอีกแล้วจะร้องทำไม โอ้ ดูต้นข้าวที่ไหนครับคนเดิม DIY คนยืมเงินจะฟ้องคนให้ยืม ก็ แม่ปูนาเขาไม่รู้อะไรหรอกนะจะบอกให้นะครับก็เห็นหลังจากที่แม่ปูนามาคุยกับผมแล้วนะครับก็มีอีกชุดหนึ่งไปกองปราบนะครับ ไปกองปราบไม่รู้ไปยื่นอะไรก็ให้ CEO แมนเขานะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกนะป้าแตนจ้างทนายรัชพลไม่ได้จ้างนะครับป้าแตนไม่ได้จ้างผมไม่ยุ่งแล้วเรื่องลุงพลป้าแตนนะครับก็ ปล่อยเข้าไปนะครับทนายพูดเรื่องบัญชีโดนอายัดหน่อยครับบอกให้นะว่า ถ้าสมมติโดนอายัดบัญชีเนี่ยนะครับแล้วเราจะไปดำเนินคดีกับตำรวจอะยากมากนะ เพราะว่าตำรวจเขาก็บอกได้เฮ้ยมันมีการเชื่อมโยงการเงินกับบัญชีม้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็สามารถที่จะอายัดใช้ดุลพินิจอายัดบัญชีได้แค่นั้นเองนะครับจะไปเอาผิดอะไรตำรวจ157นี่คงยากนะครับผมมองว่าเป็นเรื่องยากทีเนี้ย เราก็เดือดร้อนเองนะฮะว่ามีเงินโอนมาที่เราก็อาจจะต้องไปชี้แจงนะฮะ เชื่อว่าไม่มีล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะทนายใหม่ป้าแตน เอาเรื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวลุงพลเดี๋ยวป้าแตนเดี๋ยวอายัดบัญชี <laughs> โอ้ย มี3เรื่องเนี่ยผมก็วนๆอยู่นี่แหละนะเดี๋ยวก็ลุงแพเดี๋ยวลุงพลเดี๋ยวป้าแตนเดี๋ยวแม่ปูนาเดี๋ยวก็อายัดบัญชี วนอยู่แค่เท่านี้เอามา ทนายตั้มไหมทนายตั้ม อย่าร้องทนายไม่ได้ร้องครับ เจ็บอยู่ในใจ <laughs> ทนายตั้มคุณบอยบอยรักทนายครับเอ้ยแต่ผมชอบผู้หญิงนะคุณบอยบอย ชื่อคุณนี้ต้องเป็นผู้ชายแน่เลยเนี่ยรักทนายนะครับ ฮ่าฮ่าลืมเลยทนายตั้ม ทนายตั้มมาปีหน้าน่าจะรู้นะครับผมจะบอกให้ว่า รู้สึกว่าเขาจะกำหนด19นัดเนี่ย เห็นมีคนถามเยอะนะครับผมต้องไปหามาให้ FC เลยเนี่ยนะครับ เนี่ย19นัด19นัดก็คือ19วันนะครับไม่รู้กี่ปาก ไม่รู้กี่ปากนะครับ19นัด19วัน โอ้โห19นัดเนี่ยต้องเลื่อนอีกอะนะครับ ปากแรก4มีนา69หูคดีมัน19นัดนี่สาหัสสากันนะ นัดหนึ่งผมว่าน่าจะ 6-7 ปากอะนะครับ พอๆกับคดีน้องชมพู่เลยเนี่ย พอๆกับคดีน้องชมพู่เลยอะนะครับมีถึง80ปากป่ะไม่รู้นะครับน้องชมพู่ไม่รู้กี่นัด น้องชมพู่คดีน้องชมพู่นี่60ถึง80ปากอะประมาณนั้นอะนะครับ ปูนาโชว์ statement ยังครับยังเลยนะครับ ทนายลดแสงหน่อยครับสว่างนี่แหละดีแล้วนะครับ มันจะได้เป็นออร่าบ้างเดี๋ยวปิดแสงหน้าตาหมองคล้ำต้องไปสะเดาะเคราะห์อีกไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเสียตังค์สะเดาะเคราะห์อีก นะครับที่อายัดบัญชีใครอายัดได้คุณธีรพล ก็ถ้ามันเชื่อมโยงเขาอายัดได้เลยแหละนะ <laughs> พี่ทนายหล่อพอไปนั่งใกล้ยายปูนาหมดหล่อเลยพี่โอ้อย่าไปว่าเขานะ นะครับบัญชีเราคือ ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้ว่ายังไงอะนะครับเดี๋ยวก็ดูต่อไปแล้วกันดูคนบางที อาจจะต้องดูนานๆหรือเปล่านะครับ ห่วยแตก คุณธีรพลครับผมปกติเราเองอันนี้เลยไม่ได้อ่านเลยเอาคุณสุเทพคงรอดสวัสดีครับ คุณบอยบอยขอบคุณที่เอ่ยชื่อผมเอ่ยได้แหมจะเป็นอะไรไปนะครับ ข่าวอายัดบัญชีตอนนี้ค่ะก็อายัดบัญชีอ่ะ จะให้เขาทำยังไงอ่ะตำรวจเขาจะทำยังไงอ่ะไม่ผมก็ไม่รู้นะ คือ ถ้าเกิดว่ามันเชื่อมโยงกับบัญชีม้าเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็อายัดได้ ทนายโดนเมียด่าครับวันนั้นใครอ่ะ ทนายมีฟันน้ำนมไหม ไม่มีแล้วฟันน้ำนมใครจะมี นี่ หัวงอกจะลงโลงอยู่แล้วจะมีฟันน้ำนมอะไรอีกแล้วโอ้ ฟันน้ำนมหมดไปตั้งแต่5 ขวบ6 ขวบแล้วคุณพรหมจันทึกสวัสดีครับ ถ้าตำรวจโดน157ต้องติดคุกไหมครับคุณ ผมจำชื่อไม่ได้นะขอโทษทีนะครับแต่ว่าคุยถูกคอมากนะครับผมทำเอกสารให้ไปยื่นยังอ่ะฎีกานะครับ ฟันแท้ก็จะหมดแล้วครับ ผมจะบอกให้นะ ทนายเคยนับผมตัวเองไหมครับ จะบ้าเหรอใครจะไปนั่งนับผมตัวเอง <laughs> นี่ก็ตลกโอ้ คุณเคยไหมล่ะคุณจำเริญ นะครับไม่มีใครก็ไปนั่งนับผมตัวเองหรอกใครไปนั่งนับผมตัวเองได้ล่ะ ไม่มีใครทำได้หรอกมาส่งกำลังใจให้ท่านทนายค่ะ คุณหน้าตั้งสวนเกษตรเห็นใจแม่ปูนาไปอุดหนุนเขาเลยนะครับ แกตอนนี้ได้ขวด2 ขวดก็ดีใจแล้วนะครับถ้าบัญชีม้าโอนจ่ายค่าปรับกรมบัญชีกลางต้องโดนอายัดไหมครับ น่าคิด <laughs> น่าคิดก็คงโดนละมั้ง นะครับบัญชีม้านี่เป็นสัตว์ใช่ไหมโอ้โหคุณจำเริญนี่ช่างคิดนะ สรรหามาจากไหนเนี่ยแต่ละคำถามนะครับแล้วบัญชีแกถูกระงับจริงเหรอใครเอ่ย กีวีใช้ทาหัวได้ไหมครับ เอ้ยผมไม่ใช่อาจารย์เบียร์นะ โอ้โห นี่จะให้ผมตอบแบบอาจารย์เบียร์เลยเหรอ ทีมทนายฎีกานี่ ใช้ถึง50ท่านเลยเหรอคะงงมากคุณคงโคย ก็ป้าแตนแกก็มุกแหละนะครับ งั้นจะให้เป็นอาจารย์เบียร์ใช่ไหมเนี่ยทนายด่าหน่อย เดี๋ยวกระโถนปลาอะไรใช่ไหม โอ้จะให้เป็นอาจารย์เบียร์ไปแล้วเนี่ยมาถามคำถามแต่ละอย่างนะครับ ไม่ใช่คนละสไตล์กันอย่าให้ผมเป็นอาจารย์เบียร์เลยร้านมีเสน่ห์นะทนายจริงเหรอเปลี่ยนเป็นมีเงินได้ไหม อยากมีเงินมากกว่า ด่าแบบนาคอมโอ้โหอะไรเนี่ยจะให้ผมเล่นตลกอีก <laughs> ถ้าด่านี้ดังกว่านี้แน่โอ้โหพอเหอะ ดังด้านไหนล่ะ ทุกวันนี้ก็มีแต่คนเข้ามาด่าเนี่ยนะครับ ทนายแม่ปูนาคุณหนึ่งฟ้าหนึ่งตะวันพันดาว ก็แม่ปูนาแก ผมไม่รู้นะว่าแกยังไงนะครับ ไม่เชื่อเลยที่แม่ปูนาพูด ก็คือแกวันนั้นที่มาแถลงก็อยากใช้หนี้เฉยๆ นะครับแต่น้ำเสียงแก ข้อดีของแกก็คือแกไม่เฟกนะไม่ต้องมานั่งร้องไห้น้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแกก็พูดด้วยน้ำเสียงดุดันน่ะมั่นใจอ่ะ ถ้าตีบทเศร้านะแกก็โหถ้าแกตีเป็นแกก็ทำไปแล้ว อยากรู้ทำไมช่วยแม่ปูนาคะ มีแต่ข่าวดราม่าเรื่องหนี้สิน ก็แกอยากแถลงไง ผมก็นึกว่าแกแถลงแล้วจะมีอะไรดีขึ้นหรือเปล่านะครับ อย่างน้อยแกก็สบายใจ นะ ต่อให้คุณแมนไม่ช่วยแกก็ขายของไม่ได้อยู่แล้วครับ แกแสดงเก่ง คุณนุกูล ผมว่าแกแสดงไม่เก่งนะ ถ้าแกแสดงเก่งวันนั้นแกมานั่งร้องไห้เรียกความสงสารแล้ว แกแสดงไม่เก่งก็เลยไม่ได้เรียกไม่ได้ร้องไห้เลยวันก่อนอะนะทำไมพูดเหมือนช่วยแม่ปูนาจัง ผมก็มองตามตรงนะ ก็จริงไหมล่ะว่าเขาจะนั่งร้องไห้ก็ได้นะวันก่อนอะ แถลงไปร้องไห้ไปฉันไม่มีข้าวจะกินแล้ว หรือยังไงอะหรือยังไงเขาไม่ได้ร้องไห้อะ จะเอาผิดเข้าสิ ยิ่งแกออกมายิ่งเหมือนทำร้ายตัวเอง คนยิ่งไม่สนับสนุน ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ แกมาขอพื้นที่ อยากจะชี้แจง ผมก็โอเคเอาผมไม่เดือดร้อนนี่นะครับ แกอยากชี้แจงเอา ก็ต้องบอกเหมือนคนบางคนอยากชี้แจงอย่างอยากจะไปรายการนู่นนี่นั่นนะครับ อย่างพี่หนุ่มกรรชัยเขาก็ต้องบอกว่า เอ้ย ถ้าคุณมาเนี่ย คุณเละนะ คุณจะเอาหรือเปล่านะครับ เขาบอกเขาเอามันก็เปิดพื้นที่ให้ไงนะครับ เผื่อเขามีอะไรดีๆ อยากจะชี้แจงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขามีอะไรดีแล้วชี้แจงแล้วมันดีขึ้นเนี่ยนะครับ หรือว่าเขามีอะไรเด็ดๆนะครับ มาบอก ก็อาจจะดีไง เราก็ได้ช่วยไปไม่เห็นเป็นไรหรอกนะฮะ ไม่เหลือที่แล้วนะ ก็ทำบุญไปนะครับ อย่าไปถล่มแกเยอะแยะขนาดนั้นเลยนะครับ ผมว่านะ จะให้อาคมไม่มีข้าวกินเลย มันก็กระไรอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ